บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ สวนสำเร็จรูปอยู่กระเป๋าก็อยู่ได้เลยนะครับ8ไร่3งาน22ตารางวา เอกสารโฉนด ขายยกแปลง8ล้านบาท ต่อรองได้นะครับ บรรยากาศดีวิวสวย น้ำดีนะครับ อุดมสมบูรณ์ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์นะครับ ทุเรียน11ปี32ต้น6ปี162ต้น สระน้ำ1ไร่ บ้านพร้อมอยู่1หลัง พิกัดจันทบุรีนะครับ ก็ให้ข้อมูลมาแค่นี้เพราะว่า เป็นเหตุผลของผู้ขายนะครับถ้าให้ละเอียดเดี๋ยวคนอื่นจะ ฉกไปขายก่อนนะครับ เบอร์โทรผู้ขายนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอเอกสารขอรูป หรือ วิดีโอคอล ดู สวนจริงได้นะครับ หรือจะไปดูด้วยตาตัวเองนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ ราคาก็มาตรฐานนะครับ ต้นใหญ่มีอยู่32ต้นนะครับ ทุเรียน11ปี อันนี้ให้ผลเต็มที่แน่นอนนะครับ นี่ครับ ส่วนทุเรียน6ปี162ต้น ปีหน้าก็ แขวนลูกได้หมดนะครับ สรุปคือให้ผลผลิตแล้วทั้งสวนนะครับ บ้านพร้อมอยู่อีกหนึ่งหลัง จันทบุรีนะครับ เขตไหนนะครับ ก็ลองโทรถามดูนะครับ ถ้าท่านสนใจครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าคุยกันได้นะครับ เข้ามาดูก็กราบขอบพระคุณแล้วครับ สวัสดีครับผม